สวัสดีครับอยู่กับผม ไอซ์ ThxCom ครับ และคลิปนี้ผมมีของสิ่งหนึ่งที่ผมรอคอยมานานแสนนาน เอามาพรีวิวให้ดูกันว่ามันสวยขนาดไหนและมันเจ๋งขนาดไหน ของสิ่งนี้ครับ มีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวในโลกใบนี้ และเอาถูกเข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยผมไม่ไม่ชัวร์นะว่ามันจะมีสักกี่ตัวนะครับ น่าจะสัก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ตัวแค่นั้นแหละ มันคือเจ้าตัวนี้ครับ ASRock แซด สี่เก้าศูนย์ AQUA ชื่อ AQUA หลายๆคนจะนึกถึงอะไรฮะ น้ำนะครับ บางคนก็นึกถึงน้ำเย็นๆ น้ำแถบขั้วโลกเหนือ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมจะนึกถึงน้ำอุ่นๆ ครับ โอเค บอร์ดตัวนี้มูลค่า สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ตัวที่ทำมาขายก็จะมีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว อันนี้ อันนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลและทราบมานะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นตัวพิเศษก็คือจะมีสลักปักโลโก้ ThxCom ไว้ด้วยนะครับ มันมีตรงไหน เดี๋ยวดู ซึ่งจะบอกเลยว่า เฮ้ย ทำไมสังเกตไม่เห็นนะ จะอยู่ทางขวา ด้านล่างทางขวา ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เห็นเลยนะครับ โอเค เปิดมาจะเป็นแบบนี้ จะมี thank you card <laughs> สำหรับ customer หรือว่าลูกค้าที่ซื้อเมนบอร์ดตัวนี้ไป รุ่นนี้ไปก็จะได้การ์ดแบบนี้แทนคำขอบคุณจากทีมผู้บริหารของ ASRock ซึ่งเอาออกมาไม่ง่ายเลยครับ และคนไม่มีเล็บอย่างผม โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ เป็นเหมือนการ์ดหนึ่งใบ มีคำว่า ThxCom มีโลโก้ AQUA ด้านหลังก็เป็น แซด สี่เก้าศูนย์ AQUA นะครับ เป็นเลเซอร์เงาเงารุ้งๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ผมอ่านแล้วผมน้ำตาไหลฮะ ผมบอกเลยนะครับ แปลไม่ออกครับ Thank you for your purchase of the ASRock แซด สี่เก้าศูนย์ AQUA Motherboard นะครับ เป็นคำขอบคุณ นี่คือเมนบอร์ดตัว flagship นะ เป็นตัวเรือธงของเรานะ ตัวท็อปของเรานะ ขอบคุณมากที่เลือกซื้ออะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เขาให้มาเราก็เอามาให้ดู เป็นน้ำจิ้ม โอเค คลิปนี้เป็น preview อ่ะ ให้ดูตัวเมนบอร์ดครับ พระเอกของเรา หนักมาก อื้อหือไม่ได้มีประกอบนะครับ คลิปนี้ส่วนประกอบเดี๋ยวผมจะประกอบเป็นเครื่องของผมเอง ซึ่งจะใช้อุปกรณ์เป็นชุดน้ำเปิดทั้งหมด แล้วก็จะเดินท่อสวยๆ เป็นท่อยางนะ บอกไว้ก่อนท่อยางสีดำ ดำด้านสวยๆ แล้วก็ใส่ ซี พี ยู ที่ผมมีรอไว้อยู่นานแล้วก็คือเป็น หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค เอฟ มีนะครับ โอเค นี่คือ แซด สี่เก้าศูนย์ AQUA Form Factor ของมันนะครับสำหรับ Sizing หรือว่าขนาดมันคือ E A T X E A T X ก็คือให้นับจากรูตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดมีรูน็อตตัวสุดท้ายเนี่ย แล้วบวกออกมาอีกประมาณ หนึ่ง นิ้ว มันคือ E A T X และตัวนี้ AQUA เนี่ยเป็นสไตล์เดียวกับบอร์ดที่เป็น Steel Legend ก็คือจะมีการตัดมุม เป็นการตัดมุมนะครับ ในส่วนด้านบนและก็ด้านล่าง ทีนี้มันจะมีเว้าตรงนี้ด้วย เว้าตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะเสียบสาย SATA นะครับ SATA transfer ที่เป็นหัว เก้าสิบ ก็อาจจะหักแบบนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเว้าหลบมาให้ เห็นไหมฮะ พอจะนึกออกเนาะ โอเค ทีนี้ ภาพรวมของบอร์ดตัวนี้ครับ เขาใช้โทนสีที่เป็น พี ซี บี สีดำ แต่ว่า cover โดยรวมทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ โอ cover เอง หรือ cover ในส่วนของ expansion slot หรือ chipset หรือ cover ของชุด water block cooling ตัวนี้นะครับ เป็นสี silver หรือบางคนก็เรียกสีบรอนซ์เงิน ก็แล้วแต่ที่จะเรียกเลย เวลาโดนไฟ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเซตไฟ สมมุติเราเปิดไฟแดงๆ ไอ้พวก cover ที่เป็นสีเงินเงินพวกนี้มันมีเม็ดบอลประกายด้วย มันก็จะพาให้ไปอมแดง ถ้าเราเซตทั้งไฟไฟทั้งเครื่องเป็นน้ำเงิน ก็จะพาให้ไปอมน้ำเงิน ถ้าเซตไฟขาวอันนี้จะสว่างหน่อย มันก็จะพาให้พวกนี้ออกไปเป็นเหมือนสีสว่างขาวๆขาวๆไปนะครับ นี่ฮะผมให้ดูน้ำหนักมันเยอะมาก เราอาจจะไม่ได้รื้อให้ดูนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ ปิดเสียงแป๊บหนึ่งอ่าโอเคต่อนะ ชุด Water Block ตัวนี้มีทางน้ำที่เป็น loop in loop out นะครับ ก็คือทางน้ำเข้าทางน้ำออก ตามสูตรตามหลักนะครับ ก็คือน้ำจะเข้ารูนี้ ช่องล่างและออกรูบน เพราะอะไร เพราะว่าเวลาน้ำมันพุ่งลงไปนะครับ มันจะมีฟินร่องน้ำที่รับทางน้ำอยู่ มันจะอยู่ตำแหน่งเหนือ heat spreader หรือว่ากระดองของ ซี พี ยู มากกว่าด้านบน น้ำเย็นพุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไปปุ๊บวนออกด้านบน Water Block นี้ไม่ได้ทำหน้าที่ในการระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู แค่นั้นครับ มันทำหน้าที่ในการระบายความร้อนให้กับชุด วี อาร์ เอ็ม หรือชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู ด้วย ซึ่งชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู เมนบอร์ดตัวนี้ให้มาทั้งหมด สิบหก เฟส เพียงพอครับ คุณจะใช้อะไรอ่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ธรรมดาไปครับกับบอร์ดตัวนี้ แน่นอน หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เค เอฟ แล้วแต่คุณ และต้องเดินระบบน้ำเปิด Open Loop อยู่แล้ว ปลั๊กไฟเลี้ยงครับ เป็น High Density ครับ เป็นขั้วหนาเป็นพิเศษ ASRock ชอบใส่ขั้วแบบนี้ที่เป็นปลั๊ก แปด pin ซี พี ยู นะครับ กับเมนบอร์ดตัวท็อปๆ ตัวนี้ก็เช่นกัน เป็น แปด pin ซี พี ยู ทั้งหมด สอง หัวนะครับ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ในเรื่องของ แรมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ Support RAM ดี ดี อาร์ สี่ bus speed สูง ๆ อยู่แล้วนะครับ สี่พัน up นะครับ ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยจะเขียนว่า สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย โอ ซี ดูก็แล้วกันสำหรับคนที่จะเล่น แรมนะครับ จะใช้เป็น แรมชิปอะไร D die A die หรือจะเป็น Samsung B die ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ หลายๆคนก็เล่น bus สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย overclock กันเยอะแล้ว แต่ตอนนี้พื้นฐานที่มีก็คือ สามพันหกร้อย ขั้นต่ำ สี่พัน สี่พันสี่ สี่พันหกร้อย นะครับที่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี สามารถเปิดได้เลย แล้วกับ Intel Gen สิบ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหนักหนา ที่จะต้องมานั่งไล่แรมกันเหมือนเมื่อก่อนนะครับง่ายกว่าเดิมเยอะ ในส่วนของ cover นะครับตรงนี้โอเค ด้านล่างที่เป็นโซนของชิปเซ็ตจะมีไฟนะครับเป็น เอ อาร์ จี บี คุณสามารถเซตไฟได้มีโลโก้ AQUA และตรงนี้ลองดูฮะนี่ครับคือสิ่งที่ผมต้อง thank you to ASRock มาก ๆ ที่เขาให้ความสำคัญแล้วก็เหมือนทำเป็น limited edition มีโลโก้ ThxCom มองเห็นไหม THXCOM ต้องขอบคุณด้วยนะครับ สวยงามครับ ถูกใจมากอันนี้ โอเค ทีนี้มาดูส่วนอื่นต่อครับ internal ยู เอส บี Type C มีมาให้นะครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งหัวสำหรับคนที่ประกอบเครื่องนะฮะในยุคนี้บอร์ดตัวท็อปหรือรองท็อปส่วนใหญ่จะให้มาอยู่แล้วที่เป็น สามจุดสอง Type C ที่เสียบมาจากหน้าเคส ถ้าเคสตัวไหนมี Type C ก็สามารถที่จะลง internal Type C ตัวนี้ได้ ส่วน สามจุดศูนย์ internal ให้มาทั้งหมด สอง หัวนะครับ ให้มาทั้งหมด สอง หัว และแน่นอนบอร์ดตัวนี้จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ครับ สวิตช์เปิดปิด power on off นะครับ สวิตช์ reset นะครับ และอื่นๆอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น retire button อยู่ตรงนี้นะครับ หัว addressable ก็มี ห้า ห้า pin อ่ะโทษทีฮะห้าโวลต์สาม pin แล้วก็ สิบสองโวลต์สี่ pin ด้านบนขวามือสำหรับคนที่จะเล่นต่อไฟเพิ่มเติมนะไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เช่นพัดลมสาย อาร์ จี บี strip ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ รวมไปถึง debug code error เป็น เซเว่น segment สอง ตำแหน่ง บอกค่า status ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนสถานะสถานะตอนนี้เครื่องทำอะไรอยู่บูตอยู่หรือว่าติดโค้ดตัวไหนแรมไม่ boot detect แรมไม่เจอหรือว่า ศูนย์ ศูนย์ หา ซี พี ยู ไม่เจอแล้ว บอร์ดไปแล้วนะครับก็save save มานิดนึงบอร์ดราคาไม่ใช่ถูกๆสวิตช์ clear CMOS อยู่ด้านล่างค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับการเคลียร์ค่าให้คืนสู่ default จากโรงงานนะครับสำหรับการถอดถ่าน BIOS โอเค มีหนึ่งเรื่องครับ ตัวนี้คือ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ internal บอร์ดตัวนี้อาจจะทำให้บางคนติดขัดได้ หมายถึงติดขัดในเรื่องของการประกอบเครื่องใหญ่ ๆ หรือติดขัดในเรื่องของการใช้ ยู เอส บี internal สองจุดศูนย์ ตัวนี้ จริงๆ น่าจะให้มา สอง หัวนะ น่าจะให้มา สอง หัว แล้วก็ เอ อาร์ จี บี กับ อาร์ จี บี header อยู่ด้านล่างอีกคู่หนึ่งนะครับ โอเค ดูเรื่องซาวซาวจะเป็น DAC ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็น DAC ตัวใหม่แล้ว เสร็จปุ๊บ มีอะไรอีก อ่ะ ให้ดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังเป็นอลูมิเนียมอู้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 ด้านหลังเป็นอลูมิเนียม backplate ครับ หนักครับ โอเค อาจจะไม่ได้โชว์ในเรื่องความสวยงามให้เห็นมากนะ เพราะเวลาเราประกอบลงเครื่อง ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ฝั่งเคสอยู่แล้ว มองไม่เห็นนะครับ แต่มันช่วยในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน และที่สำคัญน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> อีกหน่อยหนึ่งโอเค มีอะไรอีกด้านหลังครบถ้วนนะครับ เออ ตัวนี้นี่นี่นี่ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นด้านหลังของ Socket ซี พี ยู จะมีแค่ plate ชิ้นเล็กตรงกลางนะครับ แต่ตัวนี้ด้วยความที่มันติดตั้ง Water Block ของ ซี พี ยู มาเลย แล้วก็ชุดชุดภาคจ่ายไฟมาเลย มันค่อนข้างมีน้ำหนักสูง เพราะฉะนั้นมันก็จะมี backplate ตัวนี้เป็นการยึดติดตั้งมาเลยจากโรงงานมาให้ ไม่ต้องตกใจยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพื่อทำให้บอร์ดมันไม่แอ่นมันไม่งอด้วย โอเค ทีนี้มาดู backplate กันบ้างนะครับ โทษทีครับ back ไอ โอ ครับอ่า back ไอ โอ มีอะไรบ้าง มี BIOS Flatpak นะครับ มี Switch Clear CMOS มี ทู ที ทู อาร์ ซึ่ง Wi-Fi ของเมนบอร์ดรุ่นนี้ support เป็น Wi-Fi เอ เอ็กซ์ Wi-Fi หก มีเสามาให้เรียบร้อยนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Sound สามจุดห้า มิลจะเป็น Gold Jack ทั้งหมดเลยเป็น Gold Plate นะครับ แล้วก็มี เอส พี ดี ไอ เอฟ Sound แบบดิจิตอลมาให้อยู่แล้ว บางคนยังใช้ส่วนบางคนก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยู เอส บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้อีก สอง ส่วนเรื่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือพอร์ตแลนหัวสีน้ำเงินจะเป็น สองจุดห้า กิก หัวสีแดงจะเป็น สิบ กิก Aquantia ซึ่งถ้าเกิดจะใช้ Aquantia สิบ กิก คุณต้องมีการลง driver นะครับ ต้องมีการลง driver Type C มีนะครับ สามจุดสอง Gen สอง Type A มีนะฮะ แล้วก็มี Thunderbolt ด้วย สอง พอร์ต มี Mini ดี พี in ด้วยอีก สอง ช่อง ข้อจำกัดในการใช้ Mini ดี พี in มีอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไว้อธิบายในครั้งต่อๆไป แต่ณวันนี้ผมมองว่าบางคนอาจจะ หลายๆคนดีกว่าจะเรียกว่าบางคน หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Mini ดี พี in นะครับ รับสัญญาณขาเข้า โอเค ภาพรวมประมาณนี้ก่อน หาซื้อกันได้นะครับ ซึ่งอาจจะหายากหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น rare item แล้วก็ล็อตแรกที่เข้ามามีน้อยมาก แต่เดี๋ยวคงจะทยอยเข้ามามีเรื่อยๆนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วๆไปนะครับ ASRock แซด สี่เก้าศูนย์ AQUA สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเดี๋ยวผมจะหาเวลาถ่ายคลิป เป็นการประกอบเครื่องโดยใช้บอร์ดตัวนี้กับ ซี พี ยู หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ที่ผมเตรียมไว้ แล้วก็ชุดน้ำระบบเปิดที่ผมเตรียมไว้ จัดใหญ่แน่นอนครับ เล่นน้ำทั้ง ซี พี ยู และเล่นน้ำทั้งการ์ดจอนะครับ รอดูได้เร็วๆนี้ โอเค ขอบคุณ ASRock อีกครั้งนะครับ ทั้ง ASRock ไต้หวันแล้วก็ ASRock Thailand ที่จัดบอร์ด Limited Edition ตัวนี้มาให้ผม เพราะผมรอมันมาครึ่งปีแล้วครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ